สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นอินเดียนะครับหุ้นอินเดียของวันที่ 27 นะครับกันยายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นอินเดียนี่ก็จะมาลงให้ทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคลิปสั้น1 นาทีนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเด่นตามนี้นะครับ เด่นนะครับ1 2 3นะครับเน้นที่3นะครับรอง1นะครับ3 6 3 7 3 8 3 4 3 9รองนะครับ1 6 1 7 1 8 2 6 2 7 2 8นะครับ2 9 2 4นะครับเด่น ชุดวินนะครับชุดวิน6 7 8 9 4 3 1นะครับไปกลับนะครับส่วนสายรูดก็1กับ3นะครับก็ ตามนี้เลยนะครับชนนะแล้วก็จัดจดเอาทุกตัวทุกตัวนะครับเพื่อไปพิจารณาดูนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับ